จากเหตุการณ์ที่เจอกับเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นครูฝึกของตนด้วยความบังเอิญในวันนั้นก็ผ่านมาได้1 สัปดาห์ชายหนุ่มจึงได้มีโอกาสโทรศัพท์กลับมายังทางบ้านเสี่ยวเฉินลูกอยากให้แม่ไปหาถึงที่ใช่ไหมไปเป็นอาทิตย์แล้วเพิ่งจะโทรมานี่หากว่าลูกยังไม่โทรมาอีกแม่กำลังคิดว่าจะบุกไปหาลูกแล้วซูเหยาที่ปกติมักจะนิ่งเฉยกล่าวออกมาด้วยความร้อนใจผสมปนเปไปกับความโล่งอกที่ได้ยินเสียงลูกชายคนโตแม่ครับผมขอโทษเรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ครับคนเป็นลูกกล่าวเสียงอ่อยพร้อมเล่าเรื่องที่ผ่านมาทั้งอาทิตย์ให้แม่ฟังอย่างละเอียดนี่ถ้ามีโทรศัพท์มือถือคงจะดีไม่น้อยคนเป็นแม่หลังจากที่ได้ฟังลูกชายพูดหล่อนก็เปรยสิ่งที่ตนคิดออกมาโทรศัพท์มือถือคืออะไรครับแม่ชายหนุ่มที่อยู่ปลายสายยอดถามแม่ออกมาไม่ได้อีกไม่นานลูกก็รู้เองมาคุยเรื่องของลูกต่อเถอะแล้วตอนนี้ลูกเป็นยังไงบ้างเหนื่อยหรือเปล่าต้องการอะไรเพิ่มไหมแม่จะส่งไปให้คนเป็นแม่รีบเปลี่ยนเรื่องผมสบายดีครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงว่าแต่น้องๆไปไหนกันครับลูกชายคนโตตอบแม่น้ำเสียงปกติไม่แสดงความอ่อนล้าใดๆออกมาอยู่ในห้องอ่านหนังสือแม่ให้คนไปตามแล้วนั่นวิ่งมากันพอดีสงสัยจะคิดถึงพี่ชายมากซูเหยาที่กำลังคุยกับลูกชายยังไม่ทันจบก็หันไปเห็นลูกชายหญิงของตนเข้าพอดีลูกคุยกับน้องนะเรื่องเงินค่าโทรศัพท์ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแม่จะฝากเงินไปกับลุงเจียงอยู่ให้เอาไปให้คนเป็นแม่กล่าวอย่างใจป้ำไม่ต้องครับเงินของผมยังมีอยู่อีกเยอะอีกทั้งที่นี่ก็ยังมีคูปองอาหารกับเงินรายเดือนให้ด้วยผมเป็นลูกผมควรจะส่งเงินให้แม่ต่างหากตอนนี้ผมโตแล้วนะครับผมจะเลี้ยงแม่เองชายหนุ่มอายุ19กล่าวออกมาอย่างที่ตั้งใจโทษลูกแต่หากลูกจะส่งให้แม่ก็ได้แต่ว่าลูกอย่าลืมเหลือเก็บเอาไว้ใช้เองด้วยนะคนเป็นแม่ไม่คิดปฏิเสธเนื่องจากเธอตั้งใจเอาไว้ว่าเงินของลูกเธอจะเก็บเอาไว้คืนให้เขายามที่พวกเขาได้แต่งงานจากนั้นคนทั้งสองก็คุยกันอีกเล็กน้อยคนเป็นแม่จึงได้บอกลาพี่ชายฉันเสี่ยวพิงนะพี่เป็นยังไงบ้างกินอิ่มไหมนอนหลับดีหรือเปล่าตอนนี้อากาศหนาวแล้วที่นั่นหนาวไหมทันทีที่คนเป็นแม่ส่งหูโทรศัพท์ให้กับลูกสาวเสี่ยวพิงที่มีคำถามมากมายได้ร่ายยาวคำพูดของตนออกมาชนิดที่คนปลายสายหาจังหวะตอบไม่ได้ใจเย็นน้องสาวพี่สบายดีอากาศที่นี่ค่อนข้างเย็นเพราะติดภูเขาติดป่า พี่กินอิ่มนอนหลับน้องไม่ต้องเป็นห่วงนะ แล้วที่สำคัญ พี่เจอกับพี่ชายตงหยาง พี่ชายหมิ่น พี่ซือด้วย และยังมีพี่ชายกับสหายอีกหลายคน พี่ชายคนโตตอบน้องด้วยรอยยิ้ม อย่างมีความสุขยามนึกถึงดวงหน้าขาวๆ แก้มกลมๆของน้อง จริงเหรอ ว่าแต่พี่ได้ถามพวกพี่ชายไหม ว่าทำไมเงียบหายไป แล้วตอนนี้มีใครอยู่กับพี่หรือเปล่า ฝ่ายคนเป็นน้องถามถึงพี่ชายคนอื่นที่เคยอยู่ด้วยกันอย่างคาดหวัง ไม่มีครับ พวกพี่ชายโดนสั่งให้เข้าป่ากันอีกแล้ว แต่น้องสาวไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวก็ได้รับจดหมายจากพี่ชาย รวมทั้งของพี่ด้วย น่าจะใกล้ถึงแล้วก็ได้ คนเป็นพี่ใหญ่ของน้องชายหญิงปลอบ ได้ค่ะ พี่เองก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะ พี่ใหญ่คุยกับพี่รองต่อนะคะ คนเป็นน้องสาวพูดจบก็ส่งหูโทรศัพท์ให้คนที่นั่งอยู่ด้านข้าง การสนทนาของชายหนุ่มวัยเดียวกันไม่ได้มีอะไรมาก นอกจากถามถึงสารทุกข์กันตามประสาพี่น้อง และก็มีถามถึงพี่ชายคนอื่นเช่นน้องสาวเพียงเท่านั้น ก่อนที่เขาทั้งคู่จะต่างวางสายฝั่งของตน อีกหนึ่งอาทิตย์ต่อมา จดหมายที่ใช้เวลาในการเดินทางถึงครึ่งเดือน ก็มาถึงมือผู้รับของแต่ละบ้าน ของบ้านเทียนเองก็ได้รับเช่นเดียวกัน จะมีพิเศษก็ตรงที่มีจดหมายแยกถึงลูกสาวของบ้านนี้เป็นพิเศษหนึ่งฉบับ ซึ่งจดหมายฉบับนั้นผู้ส่งเป็นพี่ชายร่างสูงที่ตัวติดกันตั้งแต่เด็ก หมิงตงหยางนั่นเอง เนื้อความในจดหมายของชายหนุ่มผู้แก่กว่า7 ปีผู้นี้ ก็ถามถึงเรื่องราวของน้องน้อยในเรื่องทั่วๆไป รวมถึงเรื่องของวัยหนุ่มสาวด้วยว่ามีใครมาข้องแวะกับน้องสาวหรือไม่ และเนื้อความในจดหมายก็ยังได้เล่าถึงเรื่องราวต่างสถานที่ให้คนเป็นน้องฟังอย่างละเอียด ชนิดที่ว่าคนอ่านสามารถเห็นภาพจากการบรรยายของผู้ส่งสารได้ จดหมายของตงหยางที่มีหลายหน้านี้ได้ถูกหญิงสาวพับเก็บไว้อย่างดี และวันเวลาที่ซูเหยาเพิ่งจะทำใจเรื่องลูกชายคนโตที่โผบินออกจากอกได้ไม่ทันไร ก็ถึงวันสอบเข้ามหาวิทยาลัยของลูกสาวชายหญิงของตน และการสอบก็เป็นไปตามคาดโดยไม่ต้องลุ้นอะไรมาก เนื่องจากปีที่2ของการสอบคนที่ได้ที่1ที่2ก็เป็นสองพี่น้องบ้านเทียน เรื่องนี้ทำให้นักข่าวท้องถิ่นได้ติดต่อมาขอสัมภาษณ์เด็กทั้งสองพร้อมกับถ่ายรูปของทั้งคู่ และคนที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษก็คือแม่ของเด็กชายหญิงคู่นี้ ที่เมื่อครั้งแรกพวกเขาก็ยังจำได้ว่าหล่อนเคยกล่าวเอาไว้ ว่าหากเมื่อไหร่ที่ลูกของตนได้เป็นนักศึกษาเมืองหลวง แล้วมีคนเชิญให้ไปสอนหล่อนก็ยินดี ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ถูกนักข่าวเอามาสอบถามกับคนเป็นแม่อีกครั้ง สวัสดีค่ะคุณซูเหยา ไม่ทราบว่าเรื่องที่สหายเคยกล่าวเอาไว้ ว่าถ้ามีมหาวิทยาลัยมาเชิญตัวของคุณไปเป็นอาจารย์ในตอนนี้ คุณจะตกลงหรือไม่คะ นักข่าวสาวถามตรงประเด็นกับหญิงรุ่นพี่ หากมีฉันก็ยินดีค่ะ เพราะลูกของฉันยังไงก็ต้องไปเมืองหลวงอยู่แล้ว คนเป็นแม่ในครั้งนี้ไม่ได้ปฏิเสธอีก นักข่าวที่ได้ยินก็ยิ้มให้กับคำตอบนี้ด้วยความพึงพอใจ สาเหตุที่เกิดคำถามนี้ ก็เป็นเพราะเธอได้รับการไหว้วานมาลองอย่างเชิงความคิดของหญิงคนนี้จากผู้อำนวยการของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่สนิทกัน การถ่ายรูปและการสัมภาษณ์ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ทางด้านงานของซูเหยาที่หมู่บ้านตงไห่เองก็ไม่มีปัญหา เนื่องจากจิวเหลียนที่ได้เปลี่ยนนิสัยของตนไปแล้ว ก็สามารถเข้ากับทุกคนได้ เปอร์โถเองก็เป็นคนมีน้ำใจ เขาช่วยงานทุกคนด้วยความขยัน ทำให้เป็นที่รักของคนในหมู่บ้านรวมทั้งเด็กๆด้วย แม้ส่วนหนึ่งจะมาจากขนมที่จิวเหลียนมักจะให้สามีในนามคนนี้ ติดตัวเอาไว้แจกเด็กทั้งหลายไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม และวันที่คนบ้านเทียนจะต้องจากลากับนายน้อยอีกสองคนของบ้านก็มาถึงอย่างรวดเร็ว ดังนั้นซูเหยาจึงคิดจะจัดงานเลี้ยงขึ้น เป็นการเฉพาะกับคนในครอบครัวและคนที่สนิท ครอบครัวเจียงเองก็พากันมาที่บ้านด้วยเช่นกัน เจียงเฟยที่ปีนี้อายุได้ 80 แล้วก็มากับลูกชายบุญธรรมทั้งสี่ที่พากันออกจากค่ายมาส่งหลานชายหญิง ทั้งสองที่กำลังจะโผบินออกจากอ้อมกอดแม่ตามพี่ชายคนโต งานเลี้ยงที่จัดขึ้นในวันนี้ซูเหยาก็ได้ชวนคนในครอบครัวเดิมของตน และครอบครัวสหายสนิทอย่างหมิงและหุยมาด้วย ทำให้งานเลี้ยงเป็นไปด้วยความอบอุ่น เช้าวันต่อมาที่สถานีรถไฟที่มองไปก็เห็นแต่ผู้คน วันนี้คนเป็นแม่ก็ได้ใจหายขึ้นอีกหน ที่ลูกน้อยที่ตนเฝ้าฟูมฟัก มากำลังจะโบยบินออกจากอ้อมอกไปสู่โลกกว้าง ลูกสองคนจำไว้ให้ดีนะอย่าได้ทิ้งกัน ไปอยู่ด้วยกันต้องคอยดูแลกัน หากมีปัญหาอะไรก็โทรกลับมา ซูเหยาบอกกับลูกชายหญิงที่บัดนี้ได้สูงเลยเธอไปไกลแล้ว โดยเฉพาะลูกชายที่สูงกว่าพ่อของตนด้วยซ้ำค่ะ ครับ ทั้งสองคนรับปากแม่ด้วยดวงตาแดงเรื่อ พวกเขาเองก็ยังอยากอยู่กับแม่ แต่พวกเขาก็อยากทำในสิ่งที่ตนเลือกด้วยระวังตัวให้ดี ตั้งใจเรียนอีกไม่นานพวกเราจะได้อยู่ด้วยกันอีก คนเป็นแม่กล่าวออกมาอีกคำรบ คนเป็นลูกนั้นเชื่อในสิ่งที่แม่ของตนพูดเป็นอย่างมาก เพราะแม่ของเขาพิเศษกว่าใคร ในเมื่อแม่บอกว่าจะต้องได้อยู่ด้วยกันอย่างนั้นก็ต้องได้อยู่ เอาล่ะ ใกล้เวลาที่รถไฟจะออกแล้ว ดูแลน้องให้ดีนะ เมื่อไหร่ที่ไปถึงที่นั่นแล้วหาโทรศัพท์โทรกลับมาที่บ้านด้วย คนเป็นพ่อกล่าวออกมาโดยที่น้องชายคนเล็กก็ยืนร้องไห้ ที่เห็นว่าพี่ทั้งสองกำลังจะจากไปเหมือนพี่ชายคนโตที่เขาเฝ้ารอทุกวันก็ยังไม่กลับมา พี่ไม่ไป เด็กชายอายุ4 ขวบจับกระเป๋าของคนเป็นพี่แน่น เซียวหยุน พวกพี่ต้องไปเรียนครับ เอาไว้พอปิดภาคเรียนพี่จะรีบกลับมานะ แล้วจะเอาขนมจากเมืองหลวงมาฝาก คนเป็นพี่รองบอกน้องเสียงนุ่ม ไม่เชื่อ พี่ใหญ่ก็ไม่มา เด็กน้อยแย้ง พร้อมน้ำตาไหลอาบแก้มกลม เมฆน้อยเด็กดี พี่สาวกับพี่ชายไปเรียนกันจริงๆนะ น้องอยู่กับพ่อแม่จะต้องเป็นเด็กดี แล้วพอน้องโตขึ้นก็ต้องไปเรียนเหมือนพี่เข้าใจไหม ครั้งนี้คนเป็นพี่สาวกล่าวออกมาบ้าง เด็กน้อยวัย4 ขวบเข้าใจเรื่องเรียน แต่ที่ไม่เข้าใจคือทำไมเขาจะต้องไม่ได้อยู่กับพี่ชายพี่สาวต่างหาก เด็กน้อยจึงปล่อยโฮออกมาเสียงดัง ซูเหยาจึงได้มากอดปลอบลูกชายคนเล็ก เทียนหานที่เห็นว่ารถไฟใกล้จะออกแล้ว จึงได้ทำมือเป็นการบอกว่าให้ลูกทั้งสองรีบไป พร้อมกับทำมือเป็นรูปยกหูโทรศัพท์ส่งให้กับลูกชายหญิง เสียงหวูดรถไฟดังขึ้น เป็นสัญญาณว่ารถไฟกำลังจะออกจากชานชาลา ซูเหยาที่กำลังกอดลูกน้อย ก็ได้หันไปมองขบวนรถไฟ ที่นำพาลูกชายหญิงที่เติบใหญ่ไปสู่โลกกว้างอีกครั้งด้วยใจอันวูบโหวง แม้เด็กทั้งสองจะไม่ใช่สายเลือดในอกก็ตาม กลับบ้านกันครับ ไม่แน่นะว่าหลังจากลูกเราไปไม่นาน คุณอาจจะได้รับเชิญให้ไปสอนหนังสือที่นั่นก็ได้ เทียนหานกล่าวปลอบภรรยาที่กำลังนั่งกอดลูกชายคนเล็กแน่น2 เดือนผ่านไปนับ ตั้งแต่วันที่ลูกทั้งสามไม่อยู่ ซูเหยาก็ให้สามีลาออกจากงานที่ทำ เพื่อจะได้มาช่วยเธอดูแลงานในส่วนของครอบครัวตนเอง เทียนหานผู้รักภรรยาก็ไม่ขัดข้องอันใดแม้ผู้จัดการโรงงานจะขอร้องให้อยู่ต่อก็ตาม ส่วนมู่อันเองก็ลาออกตามคนเป็นพี่ชายด้วย เพราะพี่สะใภ้ได้สั่งให้เขาเปิดโรงงานเต็มรูปแบบ จากบ้านที่เป็นชื่อของเจียงเฟยในเวลานี้ได้กลายมาเป็นของซูเหยาโดยสมบูรณ์ จากการที่เจียงเฟยได้ทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินส่วนนี้ให้ และยังมีเงินสดอีกจำนวนหนึ่ง เจียงเฟยได้ลาลับจากโลกใบนี้ เดินทางไปหาสหายสนิทของตนแล้วในเช้ามืดวันหนึ่ง หลังจากที่หลานๆได้ไปรายงานตัว ทำให้เด็กทั้งสามที่อยู่มหาวิทยาลัยเดียวกัน เมื่อได้รับข่าวร้ายนี้ก็พากันกอดกันร้องไห้ตัวโยนด้วยความเสียใจ ผู้คนในค่ายทหารเองก็ต่างเสียใจไม่แพ้ญาติของชายผู้เป็นดั่งตำนานคนนี้ คนที่เสียใจมากที่สุดก็เป็นสี่พี่น้องหมิงฮุ่ยเทียนและมู่ ที่คนทั้งสี่ในเวลานี้ได้มาอยู่ในหน่วยเดียวกัน พวกเขาต่างหลั่งน้ำตาของตนออกมาด้วยความเศร้าและอาลัย เรื่องการจากไปของคนใกล้ตัวทั้งจากเป็นและจากตายมีผลกระทบต่อซูเหยาไม่น้อย ทำให้เธอได้แต่ทำงานให้ผ่านพ้นไปไม่อยากอยู่ว่างให้ตัวเองมีเวลาคิดถึงคนเหล่านั้น ในช่วงชีวิตก่อนเธอไม่มีใครให้รักและเป็นห่วง แต่พอได้มาอยู่ในรากนี้มีครอบครัวที่รักมีคนที่หวังดีกับเธอมากมาย พอถึงเวลาที่คนเหล่านั้นต้องจากไป ก็ทำให้หญิงวัยกลางคนผู้นี้อดที่จะเสียใจไม่ได้ เทียนหานและคนในครอบครัวซูก็ต่างพากันเป็นห่วงซูเหยามาก ดังนั้นในเย็นวันนี้พ่อแม่บ้านซูจึงได้มาหาลูกสาวที่บ้านเทียน เนื่องจากคนทั้งคู่ไม่อาจปล่อยให้ลูกสาวมีสภาพที่ย่ำแย่ไปมากกว่านี้ได้อีก ซูเหยาที่เห็นพ่อกับแม่ที่นับวันจะชรามาหาตัวเองหล่อนก็ดีใจ เซียวเหยาเหนื่อยไหมลูก คนเป็นแม่ถามลูกสาว แม้ลูกจะอายุเท่าไหร่ แต่คนเป็นแม่ก็ยังมองว่าลูกเป็นเด็กอยู่เสมอ เหนื่อยค่ะ คนเป็นลูกตอบตามตรง แล้วหนูทำไมไม่หยุดพักล่ะ ครั้งนี้คนเป็นพ่อกล่าวออกมาบ้าง หนูเคยลองแล้ว แต่หนูก็จะรู้สึกว่างมาก หนูคิดถึงลูก คิดถึงลุงเจียง คิดถึงเท่าหานที่จากไป คนเป็นลูกกล่าวเสียงโศกพร้อมน้ำตาไหลอาบเต็มใบหน้า ลูกทั้งสามคนของหนูอีกหน่อยก็ได้เจอกัน แต่สำหรับคนทั้งสองที่จากไปนั่นเป็นเรื่องธรรมดาของโลกใบนี้ อย่างพ่อแม่สักวันก็ต้องจากลูกไปเหมือนกัน ดังนั้นลูกต้องเข้มแข็งและยอมรับมันให้ได้ วานชิงปลอบลูกพร้อมเอามือที่ผอมบางลูบผมยาวของลูกด้วยความรัก ฉันเข้าใจค่ะ แต่มันแค่อดรู้สึกไม่ได้ แต่แม่คะห้ามพูดอะไรแบบนี้อีกนะ ตอนนี้แม่กับพ่อเพิ่งจะอายุเท่าไหร่เอง และอีกอย่างก็ยังแข็งแรงอยู่ คนเป็นลูกที่ฟังอยู่กล่าวก่อนที่จะแย้งคำพูดแม่ออกมาได้ ต่อไปนี้แม่จะไม่พูดแล้ว เอาเป็นว่าลูกสาวแม่เข้มแข็งแล้วใช่ไหม ทุกคนเขาพากันเป็นห่วงลูกมาก โดยเฉพาะลูกเขยแม่ หวานชิงถามลูกสาวออกมาพร้อมมองหน้าคนที่เงยหน้ามองตนในขณะที่ยังอยู่ในอ้อมกอด